อันนี้จะเป็นหัวเสือนะครับ หัวส่วนใหญ่นะครับ เป็นงาน handmade นะครับ ผมทำเองคนเดียวนะครับ จะมีลูกศิษย์ช่วยบ้างปะปายนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ นะ ฝุ่นหนาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ไม่ได้ออกเลยนะครับ สวัสดีครับผมครับคุณไพศาลสุวรรณชัยนะครับ หรือว่าคุณโกนะครับ เป็นผู้ฝึกสอนของวงกระตั้วแทงเสือ คณะส.ไพศาลศิลป์ศิษย์วัดสิงห์นะครับสำหรับกระตั้วแทงเสือนะครับ ก็ จะเป็นศิลปะประยุกต์ระหว่างโขนลิเกระมโนรานะครับ นิยมแสดงมากในฝั่งธนบุรี ทั่วทั้งโลกมีอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าคณะ ทุกวันนี้เหลือประมาณสักสิบกว่าคณะนะครับ สองในสามเป็นลูกศิษย์ของเรานะครับ ก็เรามีตำแหน่งทูตวัฒนธรรมของสภาเขตจอมทองด้วย ถ้าเป็นกระตั้วแทงเสือปีหนึ่งผมออกประมาณร้อยกว่างานครับ แต่ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วถึงถึงณวันนี้ผมผมไม่ได้ออกสักงานเลยครับ ทางเราสิบกว่าคนยี่สิบคนเนี่ยเจ้าภาพเขาก็ไม่กล้าแล้วเขาก็ทบโดยตรงเลยครับ สมมุติถ้าผมรับงานใหม่ ผมก็คือนับหนึ่งใหม่เลยครับ นับหนึ่งก็คือว่าต้องน้องๆที่ ที่เคยเล่นเป็นเสือเป็นนักแสดงตีนกานี่ก็ต้องมาหัดยืดเส้นยืดสายซ้อมกันใหม่ นักแสดงที่เป็นนางรำก็ต้องมาหัดรำหัดย่ำกันใหม่เลยครับ เพียงแต่ว่าแค่อุปกรณ์เรายังอยู่ แต่บุคลากรเราเราต้องต้องต้องหาใหม่เลยครับ ก็อยากจะฝากท่านผู้ใหญ่ครับ ล่าสุดที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยท่าน ได้รับปากว่าจะให้เยียวยาเรามาเนี่ย ก็เขายืนเราอยู่ในจุดนักแสดงกลุ่มกลางคืนไปนะครับ ทีนี้ ในองค์กรในในคณะของเราอ่ะมันมันมันก้ำกึ่งครับ ตรงเนี้ยเราก็ไม่มีชื่ออยู่ในหน่วยงานตรงตรงนั้นเลย นะครับแทบไม่มีคณะไหนได้รับเลยนะครับ แล้วที่เราได้รับการเยียวยาชุดแรกก็เป็นการเยียวยาของของไทยชนะ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเราก็อยากให้ผู้ใหญ่หาพื้นที่ในการแสดงนะครับ หาทุนรองรับสักนิดนะครับ ให้น้องๆในในในยามที่ว่างก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอมเนี่ยครับเราอยาก นำการแสดงของเรานะครับ ไปโชว์ต่างประเทศ นะครับ เพราะว่าเราก็เป็นทูตวัฒนธรรมด้วย นะครับ ถ้าวันหนึ่งเราไปถึงตรงนั้นได้ อย่างที่เขาว่าว่ามาถึงจุดที่ว่า โรคระบาดไวรัสโควิดก็จะเป็นโรคประจำท้องถิ่นทุกคนเป็นหวัดเป็นหายได้เนี่ยผมว่าถ้าถึงจุดนั้นจริงๆการแสดงการละเล่นทุกอย่างมันจะกลับมาบูมแบบสุดๆ